ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้นะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคนะคะ แต่ในเรื่องของการตัดสินใจซื้อนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ เราเป็นคนคิดมากคิดเยอะ ห่วงหน้าพะวงหลัง รักพี่เสียดายน้องนะคะ นะคะ อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีโชคนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเด็กกุมารไอ้ไข่ให้โชคนะคะ เลขที่คุณฝันให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดงให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่ง เก้า หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ